สวัสดีครับ พวกเราชั้นปวช 2 2แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์อาจารย์ผู้สอนอาจารย์สุวรรณาวงศ์ศรีแก้ว
คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายงานวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องวัฒนธรรมไทย ไปดูกัน
ความหมายและความเป็นมาของวัฒนธรรม จากความหมายของวัฒนธรรมในพระราชบัญญัติฉบับนี้จะเห็นว่าวัฒนธรรมได้ถูกนำมาใช้ในความหมายถึงการส่งเสริมความเจริญในด้านต่างๆ ในสังคมให้ดีขึ้น หรือประดิษฐ์ให้ขึ้นให้มากกว่าเดิมที่มีอยู่ ทั้งนี้รัฐบาลได้จัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติ ให้เป็นหน่วยงานหลักที่มีบทบาทหน้าที่และการรณรงค์และส่งเสริมให้คนในชาติมีความรู้ศิวิไลซ์
1. ทางด้านมรดกทางวัฒนธรรม หมายถึงผลงานทุกแขนงที่แสดงออกถึงจิตวิญญาณของชนชาติ ซึ่งแสดงออกความสร้างสรรค์ของคนในชาตินั้น แสดงออกผ่านภาษา พิธีกรรมศรัทธา และความเชื่อ เอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรม หมายถึงวัฒนธรรมทุกรูปแบบที่เป็นตัวแทนสิ่งที่มีคุณค่า เป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีสิ่ง ใดทดแทน ได้ เป็นความภาคภูมิใจของคนชาตินั้นๆภูมิปัญญาทางด้านเทคโนโลยี หมายถึงความรู้ความสามารถ ประสบการณ์และเทคนิค อันเกิดจากการสร้างประสบการณ์จนเกิดเป็นองค์กรความรู้ มีการใช้สืบทอด 4. สิทธิมนุษยชน และระบบการปกครอง วัฒนธรรมกลุ่มนี้เพิ่งเกิดขึ้นและ เพื่อประโยชน์และศักดิ์ศรีของ มนุษย์ เพื่อความเป็นส่วนตัวกำหนดของรูปแบบวิธีของตนเองในฐานะมนุษย์ ชนที่เทียบเท่ากัน
ปัจจัยมีอิทธิพลในการกำหนดลักษณะของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยกำเนิดขึ้นมานานและพร้อมกับการตั้งถิ่นฐานของคนไทย มีที่มาจากหลายปัจจัย เช่น จากสิ่งแวดล้อม ค่านิยม และการแพร่กระจายของวัฒนธรรม ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมทางภูมิภาค จากการ ที่สังคมไทยมีทางภูมิศาสตร์ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ การตั้งถิ่นฐานของผู้คนจึงมักอยู่อาศัยบริเวณแม่น้ำลำคลอง คนไทยใช้น้ำในแม่น้ำลำคลองในการประกอบอาชีพเกษตรกร ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จาก ที่สังคมไทยเป็นสังคมเกษตรประชากรมากกว่า80%เป็นเกษตร คติความเชื่อทางศาสนา หลักธรรมและพิธีธรรมศาสนาเป็นแบบแผนในปฏิบัติ ที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมในสังคมไทย รวมทั้งค่านิยมของคนในสังคม การแพร่กระจายทางวัฒนธรรม จากการติดต่อสื่อสารกับสังคมอื่น โดยเฉพาะสังคมที่มีความเจริญทางวิทยาการ สูงกว่า
พวกเราขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ